กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าเนาะ มื้อนี้สาวเหมยบ้านป่ากะได้มีโอกาสเนาะเข้ามาทักทายถามเรื่องราวข่าวคราวของทางน้องเพิ่นก็ยังบ่รู้เรื่องรายละเอียดว่าของน้องเป็นจั่งใดเนาะ สาวเหมยก็เป็นได้มาครั้งแรก ได้มาครั้งทำอิฐ ก็ยังบ่รู้เรื่องราวของเพิ่น จั่งใดเราก็เข้าไปสอบถามทักทายน้องเพิ่นพร้อมกันเลยเนาะ สบายดีน้องหล้า
สบายดี
โดย ชื่อว่าแนวใด
สมจิต
ชื่อสมจิต อ๋อ โดย อายุจักปีแล้วล่ะ
17
17 ปีเนาะ
โดย
เราก็ได้มาหาทางน้องสมจิตเพิ่นนี่ก็เป็นครั้งทำอิฐและครั้งแรกเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
สาเหตุที่ว่าน้องนี่เป็นแนวใดเกาะ กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยัง
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาเนาะ
โดย
โอ้ คือว่าผู้จบงามแท้ มีแฟนแล้วบ่
ยัง
ยังบ่
โดย
สิเป็นแนวใดล่ะ แบบว่าน้องหั้นยังเรียนอยู่บ่หรือว่าแนวใด
ออกแล้ว
ออกแล้ว
โดย
อ๋อ เอื้อยอยากรู้เนาะสาเหตุที่น้องออกเป็นแนวใดน้องหล้า
บ่มีเงินเรียนต่อ
น้องหล้าเรียนฮอดห้องใดแล้ว
ม.4
โอ้ ม.4 ได้ใบประกาศแล้วบ่
ยัง
ใบประกาศ ม.4 ยังบ่ได้เลย
ยังบ่ได้
ก็อย่าเนาะ เฮ็ดได้ซะ เป็นจั่งใดแบบว่าคือเอื้อย คือน้องหล้านี่บ่ได้ไปเรียนต่อนี่ แบบว่าพ่อแม่เป็นจั่งใด บ่มีเงินค้ำส่งบ่
บ่ บ่มีเงินค้ำส่ง
โอ้ บ่มีเงินเนาะ บ่มีทุนที่ว่าสิไปเรียนต่อน้องหล้าเนาะ
โดย แม่น
แล้วบัดคือเรานี่บ่ได้ไปเรียนต่อแล้วเราสิเฮ็ดแนวใดบัดนี้หั้น เจ้า
อยากไปหาเงิน
อยากไปหาเงินบ่
โดย
โอ้ อยากไปหาเงินนี่ มีบ่ มีพี่น้องอยู่ไทยบ่แล
มีอยู่
และเอื้อยขอถามเนาะ
โดย
ครอบครัวเอื้อยอ้ายเจ้าเดะสะ มีจักคน
มีอยู่เจ็ดคน
เจ็ดคนเนาะ
โดย
มีเอื้อยอ้ายบ่ อ้ายบ่
มีแต่เอื้อย
มีแต่เอื้อยเนาะ
โดย
โอ้ มีแต่สาวสาวเนาะในเรือนนี่เนาะ
แม่น
พ่อแม่น้องเดะสะ เพิ่นไปไสหมดแหละ
อยู่เรือน
พ่อแม่น้องอยู่เรือนเนาะ
แม่น
โดย น้องให้ ถ้าใจน้องแบบว่าเราสิไปเรียนนี่ก็บ่ได้เนาะน้องหล้าเนาะ
แม่น
คันคือเราสิเรียนต่อไป คันว่าเราสิไปเรียนเป็นแพทย์เป็นหมอก็คือว่าเนาะ การใช้จ่ายมันก็แพงเนาะ
แม่น
แม่น ก็เราก็สมมุติว่าเราเรียนต่อไปเราก็สิได้ขายแบบว่าทางสิ่งของทางครอบครัวเนาะ เราก็บ่มีแม่นบ่
แม่น แม่น
เราก็เป็นจั่งใดก็สู้สู้น้องหล้าเนาะ
โดย
คือว่าทางเจ้านี่ก็อยากไปไทย
แม่น
อยากไปไทยแต่ว่าบ่มีเงิน เฮ็ดแนวใดซะบัดนี้ บัตรเดะ น้องเฮ็ดแล้ว
ยัง
บัตรก็ยังบ่เฮ็ดเนาะ
บ่มีเงินเฮ็ดบัตรกะ
โอ้ เพิ่นก็มีเงินเฮ็ดบัตรอีก
โดย
โทรศัพท์เดะซะ
บ่มี
โทรศัพท์ก็บ่มี
โดย
โอ้ แบบอยู่ไปแบบวันวันไปซื่อซื่อเนาะ
แม่น
โอ้ สมมุตินี่มีเนาะทาง FC ทางช่องสาวเหมยว่า สาวเหมยน้องคือเป็นผู้จบผู้งามเป็นตาแพงแท้ว่ะ สนใจเด้ แบบนี้หั้นนะ น้องเดะ เฮ็ดแนวใด สมมุติว่ามีคนมามักนี่
กะ
แม่น
ได้
มักบ่ น้องเปิดใจบ่
แม่น เปิดใจ
แม่นเปิดใจบ่
โดย
เปิดใจเนาะ
โดย
สมมุติว่ามีเจ้านี่นะ ผู้บ่าวเพิ่นว่า โอ้ย ว่ะ ข้อยคืออายุแก่แท้วะ ข้อยสิ บ่ว่าเนาะ เพิ่นว่าอายุข้อยอายุหลายว่าซั้น บ่แม่นข้อยอายุหลายเนาะ
โดย
40 50แล้ว เอ้า น้องเพิ่นก็สิสนใจบ่ คือว่าเป็นตาแพงแท้อันนี้นะ 30-40นี่นะน้องหล้า เจ้า
สนใจอยู่
สนใจบ่
โดย
สมมุติว่าเพิ่นเห็นนี่นะ โอ๊ย อยากเมือเยี่ยมยามเด้ อยากเมือเห็นหน้าเห็นตาเด้
มาได้
มาได้บ่ โอ้
โดย
เราก็บ่ติเนาะ เราก็
โดย
ถ้าถามว่าสิมักหรือว่าสิลมก็ให้เบิ่งกันก่อนเนาะ
โดย
เบิ่งกันไปก่อน แบบนี้หั้นนะเนาะ คือว่าแหละ คันว่าสิเรา สิคือบ่ได้เรียนเด้เนาะน้องหล้า มีแต่สิไปไทย
แม่น
ไปไทยแล้วก็คันคือว่ามีคนรักคนมักก็ลมกันเนาะ
โดย
ก็เบิ่งใจกันไปก่อนหั้นนะ แล้วสมมุติว่า เอ้า มักนี่เป็นมักคนแนวใด เอ้า ขาวหรือขาวแนวใดก็เอาบ่ หรือขาวดำแนวใดก็ได้บ่ หรือว่าเป็นแนวใด
ได้หมด
แบบบ่เลือกเนาะ
แม่นบ่เลือก
บ่ติเนาะ
แม่น
อ๋อ โดย ๆ ๆ น้องก็ผู้งามเนาะ ฝากถึง FC ของทางสาวเหมยเนาะ ที่ว่าถ้าว่าสนใจทางน้องเพิ่นก็ติดต่อมาทางช่องสาวเหมยก็ได้ น้องเพิ่นนี่ก็ว่าอยากหาคนคุยบ่น้องหล้า โทรศัพท์ก็บ่มีว่าซั้นสิคุยทางใดวะ <laughs> ทางน้องเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์ เพิ่นก็อยากได้โทรศัพท์น้องหล้าเนาะ พอได้ติดต่อสื่อสารเนาะ
โดย แม่น
ซุมื้อนี้อิหยังก็พัฒนาแล้วเนาะ
โดย
เราก็อยากได้โทรศัพท์ที่ว่า เอ้า คุมื้อนี้ก็แชตหาหรือว่าโทรคุย การสื่อสารมันก็สบายเนาะ
แม่น
จั่งใดก็ น้องเดะ ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ด
เฮ็ดนา
โดย
แต่ละปีได้ข้าวหลายอยู่บ่
ก็พออยู่พอกิน
ก็พอได้พอกิน ก็บ่ได้ว่าขากเขินปานใดเนาะ
แม่น
ก็มีแต่ขากเขินอย่างเดียวก็ความแบบว่ามันก็บ่อยากสมบูรณ์ปานใดเนาะ เนาะน้องเนาะ
โดย
เราก็คือว่าหั้นแหละ อดเอา จั่งใดก็สู้สู้ จั่งใดเพิ่นก็ว่าอิโตนแม่เพิ่น เพิ่นว่าคันสิว่า แบบว่า เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ งัวควายเดะซะ งัวควายน้องก็มีอยู่บ่
มีอยู่
มีอยู่
โดย
ก็บ่อยากหลายปานใดเดะเนาะ
แม่น
ก็ว่าสิเรียนสิขายงัวขายควายก็พอดีเบิดเนาะ
แม่น
แม่น ทางครอบครัวเพิ่นก็ ทางน้องเพิ่นมาเว้าก็เป็นตาอีตนเด้อ FC เอ้ย น้องเพิ่นก็ยิ้มแป้นแว่นอยู่ คนผู้จบผู้งามแท้ๆ ว้า เพิ่นว่า ปานนี้งามปานนี้ก็ยังบ่มีผู้มาลมอยู่
บ่มี
บ่มี
โดย
หรือว่าผู้บ่าวมาใกล้ก็หรือว่า โอ๊ย บ่เอาบ่ หรือว่าแนวใด
บ่ บ่มีคนมาหาเลย
<laughs> บ่มีคนมาหาเลยเนาะ
แม่น
ก็อย่า จักหน่อยทางช่องสาวเหมยว่า อ้าว แนวใดก็จองกันเข้ามาเด้อ น่ะเลยเด้อเนาะ ได้เลยว่าสนใจ ถ้าว่าสนใจน้องเพิ่นหั้นนะ เพิ่นก็หลักๆ นี่น้องหล้าก็คือสิอยากไปไทยเนาะ อยากไปไทยกับ
แม่น
อยากไปไทย คือว่าหั้นแหละ คือว่าเศรษฐกิจของทางบ้านเมืองเราเดี๋ยวนี้มันก็บ่คือเก่าน้องหล้าเนาะ เงินเดือนก็บ่หลายเนาะ
แม่น
คันมาเฮ็ดเวียกอยู่ตามร้านก็ คันคืออยู่บ้านเรานี่ก็เงินเดือนก็8-9 แสน หรือว่าหม้องล้านหนึ่งเนาะ
แม่น
คันเราไปหาเงินอยู่ไทยผัดเงินเดือนอย่างต่ำนี่ก็เป็นหมื่นหรือว่า8-9 พันเนาะ เราก็ได้ซื้ออยู่ซื้อกิน เหลือกินเหลือใช้ เหลือจ่าย เราก็สามารถที่ว่าส่งมาทางครอบครัวเราเนาะ ซื้อกินเนาะ ให้พ่อแม่เราได้ ก็คือน้องก็คือน้องเพิ่นเว้ามาก็บ่มี เพิ่นว่าบ่มีเงินสิไปเฮ็ดบัตรแล้วก็ไปไทย เพิ่นเว้า ทางน้องเพิ่นก็บ่มี เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ บ่มีก็ ก็วอนผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ที่เพิ่นเข้ามาเห็นทางช่องสาวเหมย หรือว่าเพิ่นอยากช่วย หรือว่ามีประกอบส่วน อยากช่วยทางน้องเพิ่นว่าเฮ็ดบัตร หรือว่าน้องเพิ่นอยากไปไทยหั้นแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นก็อยากไปไทย เพิ่นว่า คันอยู่บ้านเราก็คือว่าแหละน้องหล้าเนาะ อิหยังก็แพงหลาย อิหยังก็ เราบัดคันว่าไล่ไปตีเงินบาทเพิ่นก็เงินก็ตกอยู่2,000 บาทเนาะ คันว่าไปเป็นอยู่ลาวเราเนาะ
แม่น
เงินก็มันก็บ่พอใช้จ่ายกันหานี่ น้องนี่แบบคือซุมื้อนี้เฮ็ดหยังน้องหล้า
บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
โดย
เพิ่นก็
อยู่นาเลี้ยงงัว
อยู่นาเลี้ยงงัว
โดย
โดย หาเลี้ยงงัวเลี้ยงแบ้หยังช่วยแม่เนาะ
แม่น
จั่งว่าล่ะ เพิ่นก็เป็นผู้สาวเพิ่นว่า จักสิไปไสมีอยากไปไทย หลักๆ เพิ่นก็กับ คันว่ามีผู้บ่าวมาสนใจก็ เพิ่นก็ว่า คันว่าผู้ใดสนใจก็มีแต่ว่าบ่ติ บ่ติติไผก็
บ่ติ ได้หมด
ได้หมดเนาะ
โดย
แต่ว่าก็ขออย่างหนึ่งก็มีแต่ว่าให้ก็คบแบบว่าดูใจกันไปก่อนเนาะ
โดย
เบิ่งกันไปก่อน ทางเราก็ ฝาก FC ทางสาวเหมยหั้นแหละ สนใจน้องเพิ่นก็คือเว้า ทักมาหาสาวเหมยได้ ทางช่องสาวเหมย หรือว่าแอดไลน์มาหาสาวเหมยก็ได้เนาะ เฮาก็บ่อยากรบกวนทางน้องเพิ่น ก็ย้านว่าน้องเพิ่นนี่ก็อยาก คืออยากกินข้าวอยากหยังหั้นนะ เฮาก็บ่อยากรบกวนทางน้องหลาย ทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนน้องหล้าเนาะ มีโอกาสหน้าเอื้อยสิมาเยี่ยมยามใหม่
โดย
โดย สบายดี
สบายดี
โดย สาวเหมยก็ได้เข้าไปสอบถามทักทายทางน้องเพิ่น ก็คือเว้าแหละ น้องเพิ่นก็ เพิ่นว่าอยากไปหาเงิน อยากไปไทย เพิ่นว่า คือว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองเฮาก็บ่คือเก่า เพิ่นว่าหยังก็แพง แล้วก็เงินเดือนคันสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยังอยู่แถวบ้านนี่ก็ เงินเดือนก็บ่หลาย คันสมมุติว่าเฮาขี่รถจักรหยังไปก็ มันก็ค่าน้ำเมือกน้ำมันเนาะ ทางพี่น้องเพิ่นก็มีแต่อยากไปไทย หรือว่าถ้าว่าเพิ่นก็เปิดใจ ถ้าว่ามีคนฮักคนมัก เพิ่นก็มัก เพิ่นก็ลม เพิ่นเว้าหั้น จั่งใดก็ได้ บ่เลือก เพิ่นว่านี่แหละ เฮาก็ฝาก FC สาวเหมยเนาะ ทุกๆ ท่านเนาะ ที่เข้ามารับชมและติดตาม และเบิ่งของสาวเหมย ก็คันว่าเพิ่นสนใจเนาะ ผู้ใดเนาะ หรือว่าสนใจทางน้องเพิ่นนี่ก็ หรือว่า เอ้ย สาวเหมย อ้ายสนใจ อยากคุยกับน้องเพิ่น อยากแชทกับน้องเพิ่น ก็น้องเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์เนาะ ก็แนวใดก็แชทสอบถามทางสาวเหมย แล้วก็แนวใดก็ให้ หรือว่าน้องเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าแบบว่า อยากสิมาหาบ่ อยากมาหาทางน้องก็ได้ เพิ่นก็บ่ได้ปฏิเสธ เพิ่นก็บอกซี้แหละ เพิ่นว่าสิมา แบบว่ามาเบิ่งแบบการอยู่ วิธีอยู่แบบของน้องเพิ่นอยู่ และใช้ชีวิตประจำวันแนวใดก็ น้องเพิ่นก็บ่ปฏิเสธ อยากมาเยี่ยมยามก็ได้ น้องเพิ่นก็ว่าแนวนี้แหละ ทางมาฮอดนี้สาวเหมยก็บ่อยาก <laughs> ทางสาวเหมยก็สิได้ขอตัวจบคลิปเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สิได้ขอตัวลาไปก่อน สบายดี